วันนี้เราจะมาปลูกแพรเซี่ยงไฮ้กันแบบปักชำนะคะ ก็คือดินเขายุบหมดเลยค่ะ ช่วงหน้าฝนนะคะ เราก็จะเติมดินนะคะ เราก็จะปลูกแบบปักชำค่ะ เราก็จะใช้พวกส่วนยอดนี่แหละค่ะ ใครมีกระถางก็ชำได้นะคะ ในกระถาง ในกระถางทรงกลมอะค่ะ ก็ชำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ใช้ยอดเขามาชำนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำเขาค่ะ ก็รดน้ำก็เช้าเย็นค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วจะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนที่เขาออกดอก